สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูชื่อรุ่นกันนะครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ รุ่น BD370 นะครับ ตัวนี้ความคมชัดก็ระดับ Full HD นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ สามารถเสียบสายแลน YouTube ดู YouTube ได้นะครับ เสียบสายแลนต่ออินเทอร์เน็ตดู YouTube ได้นี่ครับสัญลักษณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูช่องต่อทางด้านหลังกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องต่อสัญญาณภาพ Component นะครับ Component ออกแล้วก็ AV นะครับ เหลืองแดงขาวนะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณ digital out นะครับ เป็น Audio out ก็คือ Coaxial กับ Optical นะครับ แล้วก็สัญญาณภาพและเสียงนะครับ ก็คือช่องต่อ HDMI out นะครับ ความคมชัดระดับ Full HD นะครับ 1080p นะครับ ตรงนี้ต่อสายแลนเสียบอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ All Zone นะครับ เครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ แผ่น Blu-ray Disc นะครับ สามารถเล่นได้ทุกโซนในโลกนี้นะครับ All Zone เห็นไหมครับ ตัว A นะครับ ย่อมาจาก All Zone ตัวนี้ก็ BD Blu-ray Disc นะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็มาดูทางด้านหน้านะครับ ทีนี้ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียบ external hard disk ดูภาพยนตร์ดูไฟล์ภาพยนตร์ได้นะครับ ตรงนี้ก็ปุ่ม play แล้วก็ปุ่มกรอถอยหลังปุ่ม stop นะครับ คุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับ อันนี้ขออภัยนะครับ อันนี้กรอเดินหน้า อันนี้กรอถอยหลัง อันนี้ stop นะครับ ส่วนปุ่ม play จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ play อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ eject เอาออกก็อยู่ตรงนี้นะครับ open close ออกมานะครับ ตรงนี้เครื่องนี้มีรีโมทนะครับ เป็นรีโมทของ LG เลยนะครับ Blu-ray Disc Player เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อสายแล้วก็มารีวิวการเล่นแผ่นให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ สักครู่ครับ เอาละครับ เมื่อทำการเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดรีโมทเปิดเครื่องขึ้นมาได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับกดขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ใช้รีโมทกดขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ ในการเล่นแผ่นนะครับ มาดูก่อนนะครับ หลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วมาดูที่หน้าจอกันนะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นการตั้งค่านะครับ การเซตค่าเมนูภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ความละเอียดนะครับ สัดส่วนทีวีก็จะเป็นมุมกว้างนะครับ หรือจะเป็นต้นฉบับนะครับ สแกนมุมกว้าง 4.3 ก็เป็นมุมกว้างนะครับ ความละเอียดนะครับ ก็อัตโนมัติไว้เลยก็ได้นะครับ ความละเอียดเอาไว้ที่อัตโนมัตินะครับ แล้วก็แสดงผลแบบ Full HD นะครับก็ 50 Hz นะครับการกำหนดสี ก็อันนี้ภาษาก็จะเป็น ภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ระบบเสียงสเตอริโอนะครับเนื่องจากผมไม่ได้ต่อแบบ ลำโพงแบบ 5.1 ไว้นะครับสกรีนแฟนตาซีขนาดอักษร 32โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็กดออกไปได้เลยนะครับ กดออกไปเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบการเล่นแผ่นนะครับ กด Open ออกมานะครับเดี๋ยวเอาแผ่นเพลงนะครับลองดูนะครับ แผ่นการเอาเข้าเอาออกก็กดในหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราไม่ใช้รีโมทนะครับแต่มันก็มีรีโมทอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาทดสอบแผ่นแรก ที่จะลองนะครับก็คือแผ่นCD Audio นะครับCD นี่ครับ นี่ครับ กด next นะครับ กด next ได้เลยนะครับ เพลงที่2เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับรีโมทถ่านไม่ค่อยดีนะครับ กด next ไม่ค่อยไปนะครับนี่ครับดูครับถ่านไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นกดตรงนี้เอานะครับกดตรงนี้เอาได้เลย กดตรงนี้ได้นะครับนี่ครับ CD Audio นะครับCD Audio เดี๋ยวผมเอาออกแล้วก็ลงแผ่นใหม่นะครับ เปิดเพลงให้ฟังนานไม่ได้นะครับเวลาอัพขึ้น YouTube แล้วติดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้แผ่น MP3 นะครับ รีโมทน่าจะถ่านไม่ work แล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมกดแล้วมันก็จะ ไม่ค่อยไปครับถ่านจะอาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็น MP3 นะครับคุณผู้ชมครับ MP3 เมื่อเราใส่แผ่นเข้าไปถ้าเขาสร้างโฟลเดอร์ไว้เราจะต้องใช้รีโมทนะครับกดมานะครับ กดมาที่คำว่าดนตรีเห็นไหมครับนี่ครับ ดนตรีนะครับกดมาที่ดนตรีแล้วก็กด enter ตรงปุ่มกลางปุ่มนี้แหละครับ enter นะครับ ดนตรีแล้วนะครับ แล้วก็ enter ไปได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ครับเมื่อ enter เข้าไปมันก็จะมีอัลบั้มเห็นไหมครับก็ enter ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือโอเคนั่นเอง เขาเรียกว่า enter หรือโอเคนั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่รายชื่อเพลงนะครับ เลื่อนลงมาที่รายชื่อเพลงแล้วเราก็กด enter เพื่อทำการเล่นได้เลยนะครับนี่คือการเล่นแผ่น MP3 นะครับนี่ครับ นี่คือการเล่นแผ่น MP3 นะครับ stop ครับ stop ดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาเล่นเพลงแล้วมักจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เวลาเราอัพขึ้น YouTube นะครับ ต่อไปเป็นแผ่น DVD นะครับแผ่น DVD นะครับทดสอบ แผ่น DVD นะครับตรงนี้ปิดไว้ได้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้งานอะไรเราก็ปิดไว้แบบนี้มันเปิดได้นะครับคุณผู้ชมเลยครับเปิดปิดได้นะครับคุณผู้ชมครับ เปิดได้ปิดได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการทดสอบแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็น LG BLURAY-DISC Player รุ่น BD370 นะครับคุณผู้ชมครับBD370 นะครับนี่คือชื่อรุ่นนะครับ BD370 นะครับตัวนี้ Full HD นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบนะครับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับกำลังใส่แผ่น DVD เข้าไปทดสอบนะครับ ตัวนี้รองรับนะครับการเล่นแผ่นได้แทบจะทุก format ทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CD Audio MP3 DVD แล้วก็ Blu-ray Disc นะครับ ส่วนแผ่น VCD นะครับเขาทำมาไม่ให้เล่นอยู่แล้วนะครับ เป็นทำมาจากโรงงานเพื่อไม่ให้อ่านอยู่แล้ว เนื่องจากว่าความคมชัดของแผ่น VCD นั้นมันน้อยเหลือเกินนะครับ มันไม่ชัดเขาก็เลยทำมาไม่ให้อ่านนะครับ เพราะฉะนั้นจะเล่น CD Audio แล้วก็ MP3 DVD แล้วก็ Blu-ray เลยนะครับ กด play ได้เลยนะครับ กด play นะครับ นี่ครับ ชัดทีเดียวนะครับ เล่นอ่านแผ่นไวด้วยนะครับสำหรับ LG ตัวนี้นะครับดูครับ นี่ครับ อ่านแผ่นไวด้วยนะครับ อ่านแผ่นดีแล้วเครื่องก็สวยงามนะครับ สภาพเครื่องนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ มาพร้อมรีโมทเลยนะครับ ตัวนี้ต่อสายแลนดู YouTube ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ แจ่มทีเดียวนะครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เจ้าหญิงบาร์บี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เครื่องก็ใหญ่บึกบึนนะครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่าที่เขาทำออกมาแบบสวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามจริง ๆ นะครับ เล่นภาพสวยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ คุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG รุ่น BD370 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ภาพสวยทีเดียวนะครับ ถ่านอาจจะหมดครับ เดี๋ยวผมจะ stop ตรงนี้ แล้วก็เล่นแผ่นต่อไปให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับDVD ผ่านไป ต่อไปก็เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ แต่เป็นแผ่น Blu-ray ก๊อปนี่เองนี่ครับ สัญลักษณ์ Blu-ray นี่ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแผ่นก๊อปแต่ก็ Blu-ray นะครับ ก็จะชัดเจนทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การเล่นแผ่น Blu-ray Disc นะครับ ของเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับคุณผู้ชมครับ รุ่น BD370 นะครับ ตัวนี้มีช่องเสียบ USB นะครับ ซึ่งเสียบดูหนังฟังเพลงจาก external hard disk ได้เลยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้แต่บังเอิญวันนี้ผมไม่ได้เอา external hard disk มานะครับ นี่ครับ นี่คือเล่นจากแผ่น Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมครับ ชัดเจนทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนะครับมัน stop อัตโนมัตินะครับไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับกด play ใหม่นะครับ เดี๋ยวนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันหยุดเล่นอัตโนมัติผมกด play ใหม่แล้วนะครับนี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากแผ่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแผ่นใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าแผ่นนี้มันเป็นอะไรแผ่นเสียหรือยังไงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมดูก่อนมันก็ ไม่เสียนะครับเอาลองใหม่แล้วกันนะครับลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ กำลังอ่านแผ่นนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับผมใส่เข้าไปใหม่แล้วนะครับมัน stop อัตโนมัตินะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุนะครับเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะ stop ไหม stop นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาแผ่นใหม่มาลองให้ทุกท่านดูนะครับแป๊บหนึ่งครับ มัน stop อัตโนมัตินะครับไม่ทราบสาเหตุเพราะอาจจะเป็นเพราะแผ่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาแผ่นนี้ออกมาแล้วก็เอาแผ่นอื่นลองนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเอาแผ่นนี้ลองเลยนะครับ Predator นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่น Predator ลองนะครับลองให้ทุกท่านดูเลยแผ่นเมื่อสักครู่นี้ที่มัน stop อัตโนมัตินะครับผมก็เอาออกแล้วก็ลองแผ่นใหม่นะครับเดี๋ยวมาลองแผ่นใหม่กันเลยนะครับ Predator นะครับคุณผู้ชมครับ แผ่นเมื่อสักครู่นี้เอาออกแล้วนี่เรื่องนี้แผ่นเรื่อง Peanut Movie เนี่ยนะครับผมเอาออกมาแล้วนะครับมันเล่นเล่นไปแล้วมันหยุดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวมาดูแผ่นใหม่กันนะครับแผ่นนี้ ใส่เข้าไปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Predator นะครับคุณผู้ชมครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับเล่นแล้วนะครับอ่านแล้วครับ อ่านแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับตัวเลขนับมาก็อ่านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Predator นะครับ สักครู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับอ่านแล้วครับ มาแล้วนะครับหนังเรื่อง Predator นะครับมาดูแผ่นนี้กันนะครับว่าจะหยุดอัตโนมัติไหม นะครับถ้าไม่หยุดก็แสดงว่าเป็นที่แผ่นนี้นะครับแผ่นก๊อปตัวนี้ก๊อปมาไม่ดีนะครับ นี่ครับ
This court
นี่เล่นแผ่น Blu-ray Disc นะครับเป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับก่อนที่จะ
guilty verdict for this felony and incarceration in maximum security facilities for 10 years.
เล่นภาพยนตร์ เรื่อง Predator นะครับ นี่ครับ อ่านปกตินะครับตัวนี้ไม่ stop นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะหยุดstop นะครับแล้วก็ ลองเอาแผ่นอื่นลองดูนะครับจะลองสัก2แผ่นก็แล้วกันนะครับแผ่น Blu-ray Disc นะครับ แผ่นเรื่อง Predator เนี่ยเล่นไม่มีปัญหานะครับเล่นได้ไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวลองอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องอะไรครับ Green Mile นะครับ Green Mile ลองดูเรื่อง Green Mile เป็น Blu-ray Disc เช่นกันนะครับ ใส่เข้าไปแล้วมาลองดูกันนะครับ กำลังอ่านแผ่นนะครับนี่ครับมันก็จะหมุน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 อยู่ทั้งข้างบนนะครับ มาแล้วครับเมนู Blu-ray Disc BD เขาขึ้นมาแล้วนะครับ กำลังครับนี่ครับมาแล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับ แสดงว่าเป็นที่แผ่นนะครับ แผ่นนี้เขาอาจจะก๊อปมาไม่ดีก๊อปมามีปัญหานะครับ ก็ใส่แผ่นใหม่เข้าไปก็ไม่มีปัญหานะครับ คุณผู้ชมครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ นี่ครับ ภาพแจ่มทีเดียวนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ ความคมชัดระดับ Full HD เลยนะครับ ของเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ รุ่น BD 370นะครับ ตัวนี้สภาพเครื่องนี้ตัวใหญ่แล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็เล่นภาพได้ความคมชัดระดับ Full HD นะครับ 1080p เลยนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแจ่มเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับสำหรับ Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG ตัวนี้ขาย 1,800 บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ